สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาพระเก่ามาให้ดูอีกค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่พระไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะ องค์หนึ่งเป็นปางอุ้มบาตร อีกองค์หนึ่งคือแบบ เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ถืออย่างเงี้ย ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่ด้วยความเก่าอย่างเงี้ยค่ะ สวยดีค่ะ แล้วก็แบบเหมือนเป็นเนื้อโลหะด้วยนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอย่างนี้ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นกันไหมคะอ่ะ ซูมกันชัดๆนิดนึง ด้านหลังเป็นอย่างนี้ค่ะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว กลับมาฝั่งนี้ให้ดู เนี่ยค่ะ เห็นกันชัดเนาะ แสงไฟไม่สะท้อนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ใครรู้บอกหน่อยนะคะ เป็นพระปางอะไร เขาเรียกว่าพระอะไรอะไรเงี้ย ชื่อว่าพระอะไรคะ เป็นพระเก่ามากค่ะ เอามาให้ดูกันนะคะ ไม่รู้ชื่อจริงๆ <laughs> ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีพระเก่าๆแบบไหน องค์ไหนหาเจอ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกค่ะ สวัสดีค่ะ